สุดข่อยสิบแตกข่อยเลยได้แลนไปเปลี่ยน อย่าเหยียบเล็บหน่อยกูเด้อเตี้ยเอ้ย ใส่อยู่ <laughs> ยืมแพมเพิดมาเนี่ยเรียบมาใส่ แต่สันมันสีเงาหยอดเวลาเขาถือแป้ง เอาฮานี่พวกเราเท่านี้เอาละเนลุงตอนนี้มาเอาละเนลุงสิจุงก่อล่างละผู้ฟังมันเยินมันเยินสิก่อเดินไปหนาก่อนมาต่อเอาละหนอละเนอฮานี่ฮานี่ก็ฟังบาละบอลอื่นเบิดบทนี้บทไม่ช่วยมาเบิดบทนี้บทไม่ช่วยมาละก็เชลมาพัดกระดังลมช่วยไม้ลมช่วยไม้ใบตองด่างยาวมาลมพระเจ้าพระเจ้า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 ดังเอาไว้ลมฟังค่อยบางค่อยฟังบาดมาที่ฝันบาดบอลค่อยฟังบาดมาที่ฝันบาดมาตรงเวลาเที่ยงก่อนคืนนั้นเราฝันออกนานนานนานาจนคืนสาบาราฝันทางนี้ละมิดในละแล้วก็ได้มาโนนาคิดมาสั่งเป็นละฝันไหนฝันนานเดือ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 นละภาษาคนกาฝันใหญ่เนาหดมือนาแล้วมันกำลับกาทำเปลี่ยนเปลี่ยนตะบ้านพังนาแล้วไปเบิดทุกด้านทุกด้านจับยอดอิปบาจบเด้อแม่มาเอาดวงตานางเราสองไปพร้อมตัดมือขวานั้นสองกากเอาดวงใจไปกินนี่ปะนังหูเมื่อคืนเลยสะบันตาใจมัดพี่นางยันเกิดเหตุให้ครับเชียตัวเองหรือได้แม่ละบุตรตาสามียังได้บ่มีโห มีโหเลยไปปรึกษาเจ้าจอมเจ้าบ่บอกเสวานางคิดหอดบานหอดบานเลยสะดุ้งตาปันละก็ว่าตอนนั้นเราวันบุตาว่าตอนนั้นเราวันบุตาไปเด้อแม่ฝากกับภาษามีดังเคยมาแล้วมาแล้วให้อยู่ดีเด้อแก้วบุตตาลูกแม่แม่จะได้เด้อจอหน้าผลปลา เอาอันนี้เมียนั่นเองจะได้เดินจอหาผลพลาพลาอยู่ดีเถิดนากระชาเลเถิดนาแพ้กระชาเลอยู่กับพ่อฤาษียาหลอนประไทยมัดพี่นางก็เลยหันหลังให้บุตรตาเข้าป่าบายนั่นแล้วนั่นแล้วบายได้หับสมาธิภา ลุงเดินเว่าเด้อเมียละไปไหลยืนจ่าเรื่องสู้ศกถึงเวลาไกลกันจนแจ้งพามเด้อเมียก็เลยแย่งตนเข้าไปเอาพญาเวทกองลาแล้วว่ากุมารเรายานเรายานตายันเต้นเลียนี้พามนาแล้วก็เลยให้จูจีทำกูตอกเขือกงไปหาพระเวทย่อมือน้อมขอเอาหน่อยทุนสองน้องปีเอากันอายกะเลไปเป็นคอยขาดคอยขากูหน้าบางยอทำพระเวทเด้อพระเวทบอกกีกสะพะโลก่อนสู้สุขให้นานนาละมาที่กลับมาจังขึ้นไปได้สู้ศกนั้นเดือกะหัวน้อยอ่อนกว่ามาที่มาหวาดยานบ่ได้ยอดแก้วเลยเว้ากูเว้างานั่นแล้วล่ะพระพระเวทเจ้าบ่ได้กาตั้งท่านสองกุมารกุมาร พอได้ยินเสียงจ่าผ่านเลียนหา ไว้ทางเหลีย บัดนี้ละบัดพระเวสสันดรศิลักท่านกันหากับชาลี นั่งมาที่นอนตอนกลางคืนฝันฝันเป็นประหลาดตังหัวใจเป็นสลางมาที่น้อยกะเราฝัน ฝันว่าพันคนกาปัญญาหินโหดมือหนึ่งกำดาบกาทำเปลี่ยนแผนทวานพังไปเบิดทุกด้านจับยอดอินทวาโจกเอาดวงตานางเราสองไปพร้อมตัดมือขวาสองกลางเอาดวงใจไปกินอีกปะนางหูเมื่อกินเลยสาบาลานันสันตาย นอนกับบ่หลับปะนี่แม่เอ้ยนอนขึ้นฝันฝันเป็นหลับเบอฝันเป็นประหลาดตั้งหัวใจเป็นสลางฝันแล้วฝันบ่หลับซะแล้วก็เลยไปถามองค์พระเวสสันดร พระเวสสันดรก็เลยหูแล้วว่าสิมีคนมาขอกนาชาลี ก็เลยตัวนางมาที่เสน่ห์แม่บุญนาคว่ามาที่เอ้ยพระนางคิดหอดบานเลยสะดุ้งนั่นเต้าฝัน นางมาที่ได้ยินพระเวทเบาเสอว่าจังสันรับผักขอปานมนอบแล้ววันตา ตัว ปันใดกะเสียกันยังว่าผัวเนาะแม่ แต่พอใหญ่ที่ตัวเจ้าเจ้ากะเสียเด้เนาะแม่กันยังว่าผัวนางมาที่รับผักขอปานมนอบแล้ววันตา กัดตลาขึ้นหลังอังพระไทยสวงแขนแสนสีฟังคำตานพระผู้บานสีแกงละแวงใจบาดวนเสียวสาทานสาเมนไหน มองเห็นแสงสอดไม่แกงซองเวหาสักกุณาเซลเสียงเจิดทาลาบินล่อนสัตว์ในดอนดวงใหม่สีนอนไปแล้วคนกลัวนางมาทีลูกเตรียมตัวครัวแสวงหมู่ใหม่ในดาวเกือนพนมผูเก้าสองก็หน่อยเอื้อนลอยกับสองสีหาวาลีมาส่งสวยสมานบ้านแบง ดอกไม้แดงแซมเก่าเมียกันหาเยาวเรศสมเพศหาใส่ให้ไปตามเพื่อนวาสนา โอ้ยนอนอนอเสร็จ โอ้ยข่อยเลยหลงหอดกวนล่ำบุรบัน <coughs> ว่าเจ้าก็จะเป็นยางคักยางแน่นอพอเอ้ยขี้กากกินหำบ่นอบาดเนี่ยนอ เสร็จจากกลุ่มลูกลาแล้วตั้งท่าสิเดินดงใจพะวงพะวังคิดกะส่วนสนวนเกี่ยวย่างไปมาตั้งหลายเที่ยวสารวนปีปนปราสาทหมุนเพ่งกว้างแข็งกระดังบ่สั่งงาน จับแม่ขั้นลืมสาวเศร้าเสียมแล้วลืมตาย่างกลับไปย่างกลับมาจนสิจบที่ทวนจวนจอกะมอสวยตัดสินใจอุ้มลูกน้อยแก้วกิ่งแม่กันลาจูงเอาองค์ชาลีสัวสมบรมทาน วางไม่ขั้นเสียมผ่ากันหาน้องเลพีก้มกราบงภาษา มี น้องขอฝากลูกน้อยสองซอยให้เบิ่งแยง บ่แม่นน้องตั้งแกงดอกเล่เหลี่ยมมันยาธรรมดาบ่เป็นอย่างอากตั้งหลังแต่วันนี้ใจบ่ดีแต่คืนบานวันวันตาสมินเมื่อยน้ำเส้นเมื่อยน้ำเย็นเป็นหนาวหนาวอ่อนอ่อนน้องนอนเดินแล้วเปลี่ยนลาน เขาเอ๋ยสมาธิบ่ตั้งมันถึงสินั่งบำเพ็ญเห็นแต่ล้างนี่มีส่วนบริทั้งนั้นอาศัยจัง บ่เคยพอปัดขิมย่ำแล้วหลับเงียบเสียบน้อยเดียวนาละอายนั่งฝันลายกะแลนเถิง ทุกบัดหาปากบานกะยังว่าพอทนทุกบัดเดินเที่ยวทางทองไพ่พงกวงทุกทั้งปวงที่เคยพอกะพอทนพ้นพียังบ่ปานถูกบัดนี้มาพี่น้องอยากกะใจ เวสสันดรพระองค์ เอ้ยขอฝากลูกขาน้อยไว้อย่าสะปล่อยไปไกลตา ยายไก่สาลาจากพระองค์ว่าได้นางคงตายขั้นบ่เห็นสองลากลับมาตั้งแต่ป่าขอแต่พระสันตราโลดกูนาน้องเนทอนสิบอนอาย ว่าเทื่อเดียวพระองค์ โอ้ แสดงว่าสิตบมือให้ลงให้ยาวแม่นบ่โอ้ยว่านาเอายาวสนะ เอาหานี่ผู้เอาเท่านี้เอาลันเดือลุงที่จุงก่อนละก็ผู้ฟังมันยืนเดินไปนาก่อนมาต่อเดินไปนาก่อนมาต่อเอาละนะฮานี่ก็ฟังบาลาบาลืมซ้ำฮานี่ย้อนละอย่าเตือนก่อนซ้ำฮานี่ย้อนละอย่าเตือนก่อนสิตาละละละลุงนากะปานาโมทางกะปานาละละเก่าระโมเมาเก่ายางเลืองนาแล้วปะโกสาจานพานาโมเก่าเลยยมเก่าเลียวเที่ยวดันดูดันในนาแล้วนิทานข้างนั้นจะเบาแต่กะสมุดนางเสือเดือนเสือเดือนเดือน เดือนเดือนเอาเดือนนอนสือไทยลายจุลาเที่ยวด่านเดินด่านเดินด่านลงมันเห็นคือตะเลจีนันเป็นนอนเลยนานา นานาจะพานังเสียเจลามาลามุนได้ไป ให้ไปไปใจส่วนจงฟังลูกเดืองเยอะนะโมอันโตตาลูกเดืองเยอะนะโมอันโตตาหลวงตาโคตาโคตายันพุทธจารย์ลูกตั้งหัวใจจมวางวางกะลงวางวางวางจมวางวางกะลงวางวางวางป้ารุ่นสวดตาไปตีได้สวดกลางออกนาแลประจากตาละแม่นตาไปโตใหญ่เสนาอย่างนาแลก็ได้เป็นน้ำโมมาใหญ่ตัวพอโลกก็ไปกุตะโลสารเก่าก็เป็นมาเก่าเย็นเก่านาแลก็มาฟ้าสองแก้วเลี้ยงนั้นดวงนั้นเมืองนั้นสีเมืองเวสาลีเมืองนั้นสีเมืองเวสาลีเจ้าเสียที่ไปทำบวชไปโซกไปสันสาปารามองไปข้างมองไปข้างตะเลบางน้ำวางว่างนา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 ไปยอดขอมอไปพอมุนามูไม่กวนพันทั่วผู้ลูกหนึ่งเงียกะบอมูพันทั้งตกลงว่ากะลงว่ากะลงว่าละแม่ตะเลเป็นเบื้องหัวใจเป็นละเบื้องว่าแม่ลงกะบางตาบางกูละตะโลแยกต่างแยกต่างนะโมกางแยกต่างจักกะเลสุทาลังนั้นบ่ยาบาลมพันมาตานคุณอะไรเอาคุณตะโลเลยลานปีกลงไปมงไปหมอปะนางสงกอแก้วกอกลางกอกวางน้อยนานานะโมลูกปัวลูกปัวกะเป็นโกโงลมคุมยอดแก้วเลยเลียนเลียนไหลไม่ไม่เปียปะยังยังเดือนนี้ยังไว้จะเลี้ยงทำลมเลี้ยงเลี้ยงมาเรื่อยเกียงคำก่อนคำก่อนนะโมท่านแยกลมคุณนันเดือละตาลังอยู่ทอดลมตอนพระตัดปารมีปารติละมาตามไปอับลมตามหน้าปารังมองไปข้ามาลมตามกอบพวงเอ็ดเป็นฟ้องปัดโป่งปัดโป่งยิงหอบน้องสอลุงเด่นเป็นมอระนอลูกหัวเด่นเป็นมอระนอลูกหัวไรมวนมอสับกังยับเลยขยับด้วยพระน้ำชาไปกะลามาทักเจ้ามีก่อนไหนทักเจ้าทักเจ้าเศร้านะโมตัววายานจะข้าแค่ก่อนเอาก่อนแก่ไว้ใจไหนเอาเตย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 เลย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  เป็นยังไงคะที่รัก น้องนี่ละเป็นสาวเต่างอยน้องนี่ละเป็นสาวเต่างอยงอยงอยละงอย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 ละงอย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 แล้วน้องยินคอยไออยู่ฝั่งโขงยามเย็นละตะวันละค่ำลง ยามเย็นละตะวันละค่ำลงน้องประวงละคิดถึงแต่ไอค่ำคืนเดือนง่ายคิดถึงผู้เบาค่ำคืนเดือนง่ายคิดถึงผู้เบา อยู่อยู่หลายก็จะ ปิดไม่ตัวนี้กันนะมันหอนน้ำมันนี่วะ อยู่อยู่หลายก็จากลาอยู่อยู่บ่ไกลก็จากลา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 ทิ้งไรทิ้งนาละไปอยู่เมืองหลวงให้ลืมแม้แต่พุ่มพวงให้ลืมละแม้แต่พุ่มพวงให้น้ำตาร่วงนอนคอยอยู่บ้านให้บ่สงสารผู้สาวเต่างอยให้บ่สงสารผู้สาวเต่างอย ลมบอยมาจีละค่อยอายลมบอยมาจีละค่อยอายค่อยสายมือใดสีเต้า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 ผู้เบาละบึงการลงต้มตัวน้องกะละแมนบ่มาเอามาละมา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  เอามาละมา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 สิพี่มากลับคืนเต่างอยพ่อแม่น้องก็ยังคอยพ่อแม่น้องก็ยังคอยทุ่งนาน้อยๆปล่อยไอมาดำมาเถิดกำกำกับบ้านพี่เอ๋ยมาเถิดกำกำกับบ้านพี่เอ๋ย จังว่าการลำเตยลำเลยพระเจ้าเตยส่งลำละโขงกะละวาสอดแจ้งสอดแจ้งและสอดแจ้งสอดแจ้งสาแล้วกะแม่นจังเมื่อ เตยพม่าลำควร เตยพม่าลำขวนมาสิมามวนกันเถิดพี่ชายเอวน้องเอวอายมาโยกย้ายไปมาเอาตายินชวนมาตาตุ้มตวงให้ผ่อนคลายลำวงกันสาเดอายมาโยกมาย้ายกันให้มวนมาโยกมาย้ายกันให้มวน เช่นชวนไหลขึ้นเมื่อบ้านเช่นชวนมาไก่ขึ้นเมื่อบ้านผู้พันละบ้านน้องรออยู่ผู้พันบ้านน้องรออยู่น้ำผู้ไหลลงจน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 ผู้จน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 ผู้จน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 ผู้จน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  วันบ่ายกะเมนเกาง้อยช่วยดวนใจบะไก่ขึ้นกลับมาบุกหัวใจไอ้ขึ้นกลับมาบุกบุกหัวใจบะไก่ขึ้นกลับมาพญาเต่างอยยังคอยไอ้พญาเต่างอยยังคอยไอ้ ตีมาเลเตยศ ยศยศยศ แม่บุญนาค ลอง